อ้าวใครทำผิดลุกขึ้นยืนนับ1 ถึง 20ดังๆเอาหนึ่งใหม่
หนึ่ง สองสอง
ขยับมาฝั่งนี้ มามองหน้าแม่ถอยไปอีกถอยไปอีก ใครทำผิดก็ต้องเจอนับตัวเลขนับไป
หนึ่ง
นับหนึ่งใหม่ก่อน
สอง สอง
นับหนึ่งก่อน
สอง
ถอยไปอีกนับหนึ่งแม่ ยืนดีๆยืนตรงๆดังๆ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ทำดีๆ3แล้ว
สาม
ดังๆอีก
สาม หนึ่ง
นับไปให้มันถึง20
สอง
อย่า ทำผิดก็ต้องนับหนึ่งให้มันถึง20
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดังๆ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งดังๆแม่ไม่ได้ยิน
หนึ่งสอง สาม
อย่าเล่นยืนตรงๆดังๆ
หนึ่ง สอง สี่
เอาใหม่นับไม่ถูก
บุม
นับหนึ่งใหม่
หนึ่ง
ดังๆมานี่เลยอย่า
สอ ง
คุณทำผิดคุณก็ต้องมาตรงนี้
หนึ่ง
มายืนใกล้ๆแม่เขยับมาอีกช่องหนึ่งพอหยุด stop ทำผิดก็ต้องนับเลข
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
11
11
ทำดีๆ12
12
13
13
14
14
15
15
16
16
17
17
18
18
19
19
20
20
หนูชื่อเด็กชาย
เด็กชายกรวิพักษ์
พูดช้าๆเด็กชาย
เด็กชาย กรวิทย์อายพักษ์
ชื่อเล่นชื่อน้อง
สุดๆที่น้อง
น้องอะไรครับ
น้องยีน
อายุกี่ขวบครับ
อายุกี่ขวบครับ
อายุกี่ขวบมาตอบ หนูอายุ3 ขวบ 4 เดือนครับ
อายุ4 ขวบเขา6 ขวบ
อายุ3 ขวบ 4 เดือนครับ ไม่ตลกเลย
อายุ2 ขวบ
อายุ3 ขวบ
อายุ2 ขวบ
3 ขวบ
3 ขวบ
4 เดือนครับ
4 เดือนครับ
เรียนอยู่ที่ไหน
อยู่
โรงเรียน
โรงเรียน
อะไรครับ
วิสาย
มิใช่โรงเรียน
มาเลวิท
มารีวิทย์ที่ไหนครับ
บวิน
บอวินคุณครูชื่ออะไรครับ
กับ
ครูก๊อฟกับครูปุ้ยครับน้องยินเรียนอยู่ที่ห้องอะไรออะไรอนุบาลอะไรครับ
บูปุย อัดน้ำมันเหนื่อย
อนุบาล1
อัดน้ำมันหนึ่ง
ทับอะไรครับ
ทับห้า
ทับ9ครับ
ทับเก้าครับ
อยู่หมู่บ้านอะไรครับ
สวิตาเต็ด
อยู่หมู่บ้านแสนปีดา7อยู่ซอยอะไรครับ
ซอสต่างให้ขี่เข้ามาเลย
อยู่ซอย4/3ขี่เข้ามาเลยงั้นแม่ให้พูดอีกรอบนึงพูดชัดๆน้องยินชื่อมานี่
ใช้ก็อะไรวิทยาพัก
มายืนตรงนี้เลยคุณทำผิดคุณอย่าเล่นยืนยกมือสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อ
我是เด็กชายครับ
เด็กชายอะไร
กรวิทยพัก
แม่ไม่ได้ยินคำว่ากรวิทย์
กรวิท
เด็กชายอะไรนะ
นายพัก
เด็กชายกรวิทย์
สกลวิท
นามสกุล
นามไอเอลซี
อายพัก
ไอ
เอาใหม่พูดใหม่เด็กชายอะไร
พัก เด็กชายกรวิท
แม่ไม่ขำ เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายกรวิท
อะไรอีก เด็กชายกรวิทย์อา
อายพัก
ชื่อเล่นชื่อน้อง
จิตสละถนอง
น้องอะไรล่ะน้องหนู
น้องยีน
หนูเรียนที่ไหนครับ
เรียนห้องละห้องนั้น
ชื่อโรงเรียนว่าอะไร โรงเรียนอะไร
โรงเรียนวรวิทย์
โรงเรียนมารีวิทย์ที่ไหนครับ
ปอวิน
คุณครูชื่อ
กก็ปกับปุ้ย
น้องยินอยู่หมู่บ้านอะไรครับ
สวิตาเตะ
อยู่แสนปีดา7อยู่ซอยอะไรครับ
ซอยทับเก้าครับ
อยู่ซอยอะไร
เดือซอยสาม
อยู่ซอย4/3
เดือซอย4/3
แม่ชื่ออะไร
แม่หมวยครับ
ป๊าป๊าชื่ออะไร
ปับพี่ลาน
ป๊าป๊าพี่ชาญลุงชื่ออะไร
อะไร
ลุงน้องยินชื่อลุงอะไร
อะไรนะ
ลุงอะไรนะลุงอะไรครับ
ไม่ใส่
ลุงจ่อยแล้วป้าชื่ออะไร ป้าอะไร
ป้าวัน
ป้าวันแล้วตาชื่ออะไรตาอะไร
ตาโต
ตาโตแล้วยายชื่อยายอะไร
ยายอ่ะ
พี่อะไร
พี่ตั้ม
พี่ตั้มกับพี่อะไร พี่อะไร
พี่วิน
พี่วิน น้องยินทำผิดน้องยินต้องเจอลงโทษใช่ไหมครับ
โทษครับ
ต่อไปจะดื้ออีกไหมครับ
ปัจจำนึกครับ
อ๋อจะไม่ดื้อครับคนทำผิดต้องเจอลงโทษใช่ไหมครับ
ต้องเจอลงโทษครับ
ไปยืนขอโทษคุณแม่ก่อนไปยืนตรงนู้น ยกมือไหว้ขอโทษครับ
โทษครับ
ต่อไปน้องยินจะไม่ดื้ออีกแล้วครับ
จะไม่ดื้อครับ
โอเค ยิ้มหวานก่อน